เรื่องที่จะต้องวางใจ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร คือเรื่องอะไรบ้าง เราควรที่จะวางใจและไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพานั่นเอง คือเรื่องอะไรบ้าง เราต้องไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องที่หนึ่ง 10 ดาบ ความทุกข์ใจ ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเอง เราต้องไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องที่สองเห็นไหม จงไว้ใจเรื่องงาน เรื่องงาน ความทุกข์ทั้งหมด จงไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้อะไร โอ้โห ให้แต่ข่าวดี เรื่องราวดีๆ กัลยาณมิตรที่ดี คู่ที่ดีนั่นเอง โอ้โห จงไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้ โอ้ จะได้ไปทุกที่ทั่วโลกเนี่ย โลกใบนี้อยู่ในมือคุณแล้วนั่นเอง โอ้ ให้คู่ที่ดี ให้งานที่ก้าวหน้า โอ้โห ให้การเงินเริ่มดีขึ้น ไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ใช่ ยานพาหนะที่อยากได้ก็จะได้สมหวังดังปรารถนา ใครที่อยากจะเดินทางก็จะได้เดินทาง ใครที่อยากมีคู่เป็นชาวต่างชาติก็จะได้คู่ชาวต่างชาตินั่นเอง โอ้โห